รู้อีก คนต่อไป มาจากบ้าน เอ เอฟ นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าแฟนคลับพี่แฮมบอกก่อนนะครับ เขาคนนั้นนะฮะมาพร้อมกับทรงผมทรงเดิม ทรงผมทรงเดิมของเขา ทรงอะไรฮะ ทรงอะไรนะ ทรงกะลาครอบหัวนะครับ ทรงผมเขานำเทรนมากนะฮะแล้วเพลงที่ผมร้องไปเมื่อกี้ก็เป็นเพลงของเขานะครับ แค่ขอเรียนแบบนะฮะเพลงเขาดังมากนะฮะ จ้า นะฮะก็ พร้อมจะพบกับเขาหรือยังครับ เสียงเบาอ่ะเสียงเบาพร้อมหรือยัง เอ้ยพร้อมหรือยัง ยังไม่ดังพอพร้อมหรือยัง แฟนคลับพี่แฮมช่วยหน่อยครับ อ่ะพร้อมหรือยัง โอเคขอบคุณครับพบกับ Kacha เลยครับ